สวัสดีครับ ต้าวหยองฟีเวอร์ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ ต้าวหยองยุคลเดชเช่นเคยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วแอดเป็นคนชอบ ผู้ชายสไตล์แบบ ต้าวหยอง taste แบบนี้คือ taste ที่ พ่อยกแม่ยกต้องการนะครับ ต้องการยังไง คือชอบ หลงไหล นะครับ แล้วก็ เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ เหมือนนกพงศกรนะครับ เขาเรียกว่า type ใช่ไหม type แบบนี้คือ สังคม วงการบันเทิง วงการ entertain ต้องการ type แบบนี้นะ คือจะเป็นคนที่มีลักษณะหน้ายิ้มตลอด นะครับ เหมือนนกพงศกรเห็นไหมหน้ายิ้ม ยิ้มสวย แต่ต้าวหยองคือยิ้มทีละมุนเลยนะครับ ถ้าใครเจอตัวจริงนะ อ่ะคราวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของ วงของน้องคือระเบียบวาทะศิลป์นะครับ บริษัทของน้องเนี่ยน้องเป็นต่อ ตรงที่ว่าพ่อเอ๊ะ นะครับ มีวงระเบียบวาทศิลป์ซึ่งเป็นวงที่ก่อตั้งมานานตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ถูกไหมฮะ น้องต้าวหยองยุคลเดชเนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ๆครับ แต่เป็นลูกบุญธรรมที่พ่อเอ๊ะเอามาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆเลยนะ แต่พ่อเอ๊ะก็รักเหมือนลูกและต้าวหยองก็รักพ่อเอ๊ะเหมือนพ่อแท้ๆซึ่งทุกวันนี้ก็คือพ่อลูกกันยังไงก็คือพ่อลูกกันนะครับ อ่ะ ส่วนในเรื่องของการศึกษานะครับ การศึกษาถามว่า มีหลายกลุ่มแตกออกไปว่าอยากให้ต้าวหยองเรียนต่อ ให้จบตรี มีอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าน้องประสบความสำเร็จแล้วมีทั้งบ้านมีทั้งรถมีทั้งทุกอย่างนะครับ มีทั้งบริษัทของตัวเองแล้วจะต้องเรียนไปเพื่อเพราะว่าทำงานทุกวันนี้เวลาพักผ่อนยังน้อยเลยเรียนจะเรียนไปทำไมเพราะมันเหนื่อย ไหนจะทำงานส่งรายงานอีกไหนจะต้องไปอยู่กับสังคม นะครับไหนจะต้องเจอสังคมใหม่ๆไหนจะต้อง อะไรอีกหลายอย่างเพราะถ้าเกิดไม่พร้อมจริงๆก็ต้อง drop เรียนไว้เพราะว่าไปรับงานกับพ่อถูกไหมครับ น้องก็ต้องเลือกเงินงานแฟนคลับไว้ก่อน มันจึงจำเป็นที่ต้อง drop เรียนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ อ่ะเรามาถามกันก่อนนะมาวิเคราะห์กัน โดยส่วนตัวนะครับถ้าแอดมี ลูกหลานหรือแอดมี หลานละกันที่เป็นแบบน้องต้าวหยองเนี่ย <coughs> บอกเลยนะครับว่า ถามว่าการศึกษาสำคัญไหม ถ้าในยุค เศรษฐกิจตอนนี้นะครับ ใครที่ มีบริษัทเป็นของตัวเองนะครับหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ให้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย ให้รุ่งโรจน์ไปเลยนะครับ ทำให้เต็มที่ตั้งใจให้เต็มที่ แล้วเราค่อยมา หางานเสริม ตัวของน้องต้าวหยองเองเปรียบเสมือนทำงานในวงของพ่อ น้องมีรายได้เสริมจากการที่เป็นพรีเซนเตอร์ ไปรับงานข้างนอกเล่นละคร ภาพยนตร์ นะครับ ออกงานอีเวนต์ ซึ่งมันจำเป็นต้องไปเรียนไหม ถามตรงนี้ก่อน มันจำเป็นหรือเปล่า อันนี้เราไม่สามารถคิดแทนได้ แต่สำหรับแอดคิดว่าน้องประสบความสำเร็จแล้ว น้องแค่ตักตวงประสบการณ์ ประสบการณ์ไม่จำเป็นต้องเรียนสูงที่สุด แต่ประสบการณ์คือการเรียนรู้จากการทำงาน จากการเจอสังคม จากนิสัยของคน และ เรียนรู้จาก การเอานิสัยของคนมาปรับใช้กับตัวเอง จำแต่สิ่งดีๆของ คนที่ให้ความรู้สึกกับเรา เช่น เราเห็นคนนี้เขาทำ นิสัยกับเรายังไง เขาดีกับเราขนาดไหน เราก็เรียนรู้นิสัยเขา เราเลือกที่จะเก็บ สิ่งดีๆมาพัฒนาตัวเราเอง นี่คือการเรียนรู้แล้ว มันคือสังคมอันกว้างใหญ่ที่คนจบปริญญาตรี ต้องไปเรียนรู้จากการทำงาน น้องต้าวหยองถือว่าเป็นต่อครับ ถึงจะจบแค่ม.6 แต่ก็เป็นต่อ แต่ถ้าน้องเรียนต่อน้องก็ได้ up level น้องขึ้นไปอีกในเรื่องของการศึกษา แต่ถามว่าการศึกษาน้องจะเอาไปทำอะไร เอาไปสมัครงานบริษัทไหน ในเมื่อน้องก็มีงานของน้องอยู่แล้ว ในเมื่อน้องก็มี งานเสริมอยู่แล้ว มีบ้านแล้ว นี่คือน้องประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า น้องยังมีโอกาสตรงที่ว่าน้องยังสามารถพัฒนาตัวเองได้อีกไกล และมอบความสุขให้แฟนเพลงได้อีกยาวนาน และบวกกับที่ว่าตัวของน้องต้าวหยองเป็นคนน่ารัก อัธยาศัยดี น่ารักแล้วก็ น่าเอ็นดู ผู้ใหญ่ถึงเมตตา ผู้ใหญ่ถึง รักน้องทำพวงมาลัยน้ำใจมาให้น้อง นะครับ นี่คือเสน่ห์ของต้าวหยองนะครับที่เราจะมาบอกกัน สรุปสั้นๆก็คือการศึกษาก็สำคัญนั่นแหละ แต่ถามว่ามันก็ต้องอยู่ที่ตัวต้าวหยอง ใครรู้ว่าต้าวหยองเรียนต่อก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องของแอดนะครับ เพราะว่า ข้อมูลแอดก็ยังไม่แน่นพอเนาะแต่ว่าตัวของต้าวหยองเองเนี่ยบอกเลยนะครับว่าประสบความสำเร็จแล้วเพียงแต่น้องต้าวหยองต้องต่อยอดตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอีก ก็แค่นั้นนะครับ และสมัยนี้สังคมสมัยนี้คนเราวัดคนค่าของคนจากการศึกษาไม่ได้ครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของคนด้วยว่าเรียนสูงขนาดไหน นิสัยเป็นอย่างไร ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับนะวันนี้เอามาฝากนะจ๊ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ